สวัสดี เอฟ ซี นะคะวันนี้แม่น้องอามมาแล้วเพิ่งโทรมาเมื่อกี้ หาไปย่าเมื่อกี้นี่เพิ่งทำคลิปเสร็จนะ ให้น้องอามไปล้างหน้าไม่รู้มาหรือยังเดี๋ยวไปดูแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดู คุณยายคุณยายนั่งหน้าขาวเลย น้องอาม ไปล้างหน้าก๊อกนะเอามามามาเร็วมาหาแม่ นะ
ผมกำลังไปเสียงติงอยู่อะ
เสียงติงมานี่มานี่แม่เพิ่งมา มามาหาแม่เลย แม่เพิ่งมา นี่นี่แม่มะลิ สวัสดีค่ะแม่มะลิสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอามสวัสดีครับแล้วอ้าวพ่อด้วยพ่อสวัสดีค่ะพ่อ สวัสดีค่ะอ้าววันนี้แม่เอาวันนี้ไม่ได้ไปไปไหนเหรอสงกรานต์
วันนี้
ไปไหนไหมวันนี้ไม่ได้ไปไหน วันนี้แม่มา มีอะไรมา
ค่ะ เอาขนมมาค่ะ
เอาขนมมาอีกแล้วอันนี้จากเอฟ
จากจากเยอรมัน
ซีไหน จากเยอรมันนะบอกชื่อป่ะไม่ได้บอก
ไม่ได้บอก
ไม่ได้บอกชื่อนะคะจากเยอรมันนะคะมาคุณแม่มา เพิ่งทำไอ้นี่กันเสร็จสงกรานต์ ป้ารัตนาอันนี้เขาเป็นเพื่อนยายไงกลัวจะไม่เหมือนลายดอกยาย ดูเอาเสื้อยายมาใส่ดู
เสื้อยายมาใส่
หน่อยนึงก็เอาอ่ะของยายอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวเอาขนม
นี่ขนมนะคะที่จากเยอรมันนะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบคุณป้ายาขอขอบคุณแทนอาจารย์หมอสองท่านด้วยนะคะจากเยอรมันไม่ได้ประสงค์นามใช่ไหมแม่
ไม่ได้ผสม
รู้จักจากประเทศอย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ
จากเยอรมันขอขอบคุณมากนะคะที่ได้ส่งขนมเอ่อ จากแม่มะลิมาเลี้ยง พี่ๆน้องๆเราที่นี่นะคะแล้วสงกรานต์พวกเราก็ไม่ไปไหนกันหรอกนะอยู่ที่บ้านกันแต่ญาติพี่น้องจะมากันหรือไม่มาเราก็ไม่รู้อันเนี้ยนะเพราะมันมีสามวันนะแม่เนาะวันนี้แต่ไม่วันนี้วันวันที่สิบสอง
เอาข้าวหลามมาฝากป้ายาย่าด้วย
เป็นวันแรก เออเป็นวันแรกที่แม่มะลินะคะแม่มะลิมาหาน้องอามรายแรกวันนี้เราจะดูว่าสามวันนี้ญาติพี่น้องใครจะมากันมั่งเพราะว่าที่นี่เรายังออกไปไหนไม่ได้นะคะออกไปไหนไม่ได้แล้วไปวัดยังไม่ได้ช่วงนี้คุณหมอยังไม่ให้เข้าวัดกัน
อ๋อนี่มัน
นะคะพวกที่มา
ชื่อหนูไป
อย่างที่นี่ยังเข้าวัดไม่ได้ช่วงนี้นะคะ
เอออันนี้ของหนูนะ เอาไปไว้ในห้อง
รักษาที่นี่ไปแล้วสามเดือนก็ยังเข้าวัดไม่ได้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขนมเดี๋ยวเข้ามายกไปเดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์คุณแม่อ่ะแม่กับพ่อมามาด้านหน้าตึกเลย ไป ตามตามน้องอามไปเลยวันนี้มีมีเซอร์ไพรส์ สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
สวัสดีค่ะก่อน
ซี ก่อนลูก
สวัสดีค่ะเอฟซีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีเอฟซีพี่อาร์มก่อน
เร็วๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่ออะไรคะ
เป็นนางเอกค่ะ
น้องอิ๋มค่ะเอาไป
ป้าย่า
ตามไป
รองเท้าเขาลืมมาขึ้นรถมาเขาไม่ยอมลงรถ
ไหนอ้าวทำไมอ่ะ
เขาไม่มีรองเท้าป้าย่ามีคู่เล็กๆบ้างไหม
มากูเล็กไม่มีสิแม่ ทำไมอะลูกให้พ่ออุ้มมาก็ได้ อุ้มอุ้มมาอยู่ตรงนี้
ใช่
มาลงมา โอ้โหลืมลืมรองเท้าไม่ยอมลงรถเลย
ใช่ค่ะ
นะ
ลืมรองเท้า
มาวันนี้
คู่นี้เนาะ
แม่กับพ่อมาก่อน มาเลยโอ้โหอย่าอย่าอย่าตกใจนะแม่มะลิอย่าตกใจคนนี้นะ คนนี้ก็ไปเขาไปตกถังแป้งมา
ยายสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
นั่ง
อ่าแม่แม่แม่น้องอาม
นั่งนั่งก่อน
ค่ะค่ะ
ปารนาอันนี้แม่น้องอามนะ
จ๋า
ค่ะ
จ้า
อ่า
เจ๊นั่นหนูเปียกนี่ใครเขา
เดี๋ยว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 จะมีต่ออีกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนวันนี้หลายชุดแน่เลยย่าแย่แน่วันนี้
ทำกับเราอย่างนี้เนี่ย
อ่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรมาแม่ แม่แม่แม่กับพ่อมานั่งนี่ก่อน
จังเลยวันนี้
มาพ่อกับแม่มานั่งนี่
ยาย
<coughs> อืม ไม่ต้อง อ่ะพ่อกับแม่มานั่งมานั่งตรงนี้ให้น้องอามก่อน
ค่ะ
อ่า น้องอามนั่งลง พ่อพ่อนั่งทางนู้นค่ะพ่อ อามนั่งลง พ่อพ่อนั่งเก้าอี้ตัวนู้นวันนี้วันนี้วันวันสำคัญนะคะอ่าแม่มะลิวันนี้วันสำคัญน้องอามก็จะให้พร อ่าพ่อกับแม่นะคะแล้วก็คุณพ่อพ่อกับแม่ต้องให้พรน้องอามด้วยไปเป็นเอ่อประเพณีของไทยเรานะคะสงกรานต์ก็เหมือนปีใหม่ไทยเราเนาะอ่าน้องอามอ้าวทำยังไง ดูสิลูก แม่ยื่นมือมาให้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 ลูก
ผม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 สวยจังเลย
ใช่ อืมเขาทำเองนะเนี่ยเขาเตรียมไว้เรียบร้อยเลยคุณแม่
เฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าเฮ้ยเฮ้ย
อ่าอ่า
จะไปสมุยก่อน
เออพูดดังๆลูก เอฟ ซี ได้ยินด้วย
ขอให้แม่เป็นเอ่ออะไร
อ่า
ร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลาน แล้วก็ขอให้เจ็บ ขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วย นะครับ
อ่ะ ครับเอออ่าราดไปในมือแม่
ครับครับ ครับลูกครับ
อ้าวเก่งมากเลย
ครับลูก
อ่าวางแก้วก่อนแล้วแล้วคุณแม่ก็ให้พรน้องอามด้วยอ้าว รับพรจากแม่เนาะ
สงกรานต์นี้แม่ขอให้น้องอาม อยู่เย็น อยู่ดีเป็นเป็นสุขนะลูกนะขอให้น้องอามหายเจ็บหายไข้ขอให้น้องอามเป็นเด็กดีนะลูกนะ แม่ขอให้น้องอามหายน้องอามหายเร็วๆนะลูกนะน้องอามหายแล้ว
อืม
แม่ขอให้น้องอาม เป็นเด็กดีนะลูกนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยนะลูกนะ
ครับเอายกมือท่วมหัวลูกรับศีลรับพรจากแม่แล้วมือท่วมหัวอ้าวต่อไปคุณพ่ออีก นี่น้องอามก็เตรียมทำเอาไว้เลยนะยังจะให้พ่อกับแม่ด้วย วันวานนี้ไปย่าบอกเองว่าเดี๋ยวพ่อกับแม่จะเอาขนมมาจาก เอฟ ซี อ้าวคุณพ่อครับคุณพ่อยื่นแขนให้ลูกเลยให้ลูกชายเลย
ขอให้พ่อเป็น ขอให้พ่อเป็น ขอให้พ่อร่มโพธิ์ร่มไทรของ ขอให้พ่อเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกหลาน ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยนะครับ
อืมอ้าวน้ำให้พ่ออ้าวแล้วน้องอามก็รับพรจากคุณพ่อด้วยนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปสมุยตัวก่อน
เออเออเออยังมีมุกอีกจะมีมุกอีก
น้องอาร์มสุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะ
อืม
ไม่จนขอไม่มีชีวิตที่ดีอนาคตก้าวหน้า นะขอให้เป็นที่รักของทุกๆคน ที่ได้เมตตาน้องนะ พ่อรักหนูนะ
อ่ะน้องอามกอดพ่อกับแม่ เนี่ยป้าย่าเห็นตรงนี้แล้วมันมันปลื้มไง มีความคิดของเขาเองแล้วเขาก็ทำ คือว่าแม่ย่าก็ปลื้มเนาะนึกถึงพ่อแม่เราเหมือนกันนะ ถึงน้องทำกับกับพ่อกับแม่ เราเราปลื้มไง ความรู้สึกเราอยู่กับเขา ผูกพันนะคะแล้วก็คือเขาว่านอนสอนง่ายพูดรู้เรื่องเนาะ เออปลื้ม อ่ะป้าย่าปลื้ม เก่งมากนะที่ว่า
อะไรอ่ะ
คือว่าความเก่งเขาดี อย่าว่าแต่ป้าย่าร้อง แม่ยังมารียังปลื้มนึกถึงปลื้มลูกไหมว่าปูลูกทำให้ตรงจุดนี้
ผมต้องไปสมุยตัว
เออ
อะไร
แม่ปลื้มไหมคะ
ปลื้มค่ะ
ปลื้มไม่ยากเหมือนกันที่บ้านก็ทำแบบนี้แต่แต่ย่าก็ถามน้องแล้วว่าเคยทำไหมเขาบอกว่าไม่เคยทำแต่เคยไปเที่ยวสงกรานต์ก็คือทำจริงแต่บ้านบ้านบ้านป้าย่าทำแบบนี้ธรรมเนียมนะคะทำนี้ทุกครั้งจะทำกับพ่อกับแม่ก่อนแล้วถึงถึงจะไปทำที่วัดนะไปส่งน้ำพระทำนี้ทุกครั้งที่บ้านนะคะรวมตัวกันแต่ปีนี้ ป้าย่าไม่ได้ไปหรอกแต่ก็ เห็นน้องทำนะ เห็นหลานทำก็ปลื้มนะคะปลื้ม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 แทนหลาน
มาให้แม่กอดทีนะ
เหมือนเหมือนเป็นตัวแทนเหมือนกัน
แม่กอด
ไปเคยทำทุกปีแต่ปีนี้ก็ไม่ได้ทำ นะคะไม่ได้ทำน้องอามกอดแม่ด้วยที่ลูกกอดให้ชื่นใจหน่อยเออกอดแม่ลูกเก่งมากเลยเยี่ยมเยี่ยม เนี่ยแค่เนี้ยเราปลื้มอย่าว่าแต่แม่มะลิปลื้มเลยป้ายาก็ปลื้มคือกันนะคะเพราะว่าเคยอยู่กับเขาแบบนี้แล้วก็เออผูกพันเนาะก็ปลื้มเหมือนเหมือนเหมือนกันนะคะ
แม่
นี่แล้ววันนี้
แม่คิดถึงคิดถึงทุกวัน
ทุกคืนทุกคืนนะก็เดี๋ยวให้แม่ดูไลฟ์ไลฟ์นี่แหละเออเราทำคลิปหรือว่าไลฟ์สดนะคะก็แม่กับพ่อก็ติดตามตลอดอยู่แล้วนะคะดูได้เห็นได้อะไรกันเนาะ เออน้องก็ดีขึ้น เหลือแต่การศึกษาและขึ้นอยู่กับเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอเขาจะอีกทีหนึ่งนะคะเป็นการศึกษาไม่ต้องห่วงค่ะไม่ไม่ไม่ให้ทิ้ง
ใช่ค่ะ
การเรียนอยู่แล้วยังไงก็ น้องก็ต้องมีวุฒินะคะเผื่อเราไม่ คือย่าก็เคยเคยพูดกับเขาแล้วว่าถ้าเราไม่มีพ่อแม่หรือพี่น้องอยู่เนี่ยเราตัวคนเดียวเราได้เลี้ยงตัวเองได้ใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เรามีวุฒิเราสามารถที่ทำงานที่ดีๆได้แล้วก็สมัครงานเลี้ยงตัวเองได้โดยที่เราก็มาเลี้ยงน้องแทนพ่อแม่
จบมสามก็ยังดีนะ
อีกทีหนึ่งใช่ไหม เขาโตเป็นหนุ่มอีกทีหนึ่งคุณแม่ไม่ต้องกลัวเขามีความคิดแน่นอนเพราะลูกยาย่าก็แบบนี้แหละพอเราโตเขามีความคิดพอเขาทำงานเป็นเขาเริ่มมีความคิดนะอยากจะให้เงินเดือนเราแต่ยาย่าจะไม่เอาบอกให้เขาเลี้ยงตัวเขาเองให้รอด เหลือหรือยังไงเขาว่ากันอีกทีหนึ่งให้เลี้ยงตัวเองให้รอดคือไม่ต้องแบมือขอเราอะเราเราภูมิใจแล้วนึกออกไหมเขา
ใช่ค่ะ แต่น้องอามเก่ง
เออแม่ไม่นึกออกไหมแต่เขาเรียนจบแล้วเขามีงานทำแม่ปลื้มไหม
น้องอามเก่ง ดูแลตัวเองได้ใช่ค่ะ
ไม่ต้องเลี้ยงเราหรอกคือเลี้ยงตัวเองเขาให้รอดไม่ต้องมาแบมือขอเราเหมือนเด็กๆแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
เราปลื้มไหมความรู้สึกเราปลื้มเนาะเนี่ยของลูกยาย่าก็แบบนี้เหมือนกันเนี่ยเขาทำงานแล้วอะไรแล้วคือเราปลื้มไงแม่ปลื้มปลื้มในตัวเขา
ปลื้มค่ะทุกวันนี้เก่งแล้ว เก่งแล้วทุกวันนี้
นะแค่เนี้ยเนี่ยป้าย่าเห็นตรงเนี้ยป้าก็ปลื้มนะ
อะไร
เห็นหนูอ่ะก็เปรียบเสมือนลูกคนหนึ่งไงลูก
ทำตอนเล็กๆก็จะทำ
นะทำไหมเออเก่งมากลูกเยี่ยมใช้ได้
ค่ะ ทำเอาดอกไม้มา ไหว้แม่
ไปเดี๋ยวผมต้องไปสมุยตุยแล้ว
เออไปสมุยตุยมันยังมีมุกเล่นมันอีกอ่ะ
ครับ ค่ะ
อย่างเงี้ยแหละมันอยู่ไม่เครียดหรอก
เดี๋ยวก็ไป
นะ
เดี๋ยวต้องไปเจียติงแล้วอ่ะ
เหรอเออเดี๋ยวภาษานี้ให้ยายแปลนะเออให้แปล
เออ
เอายกมือไหว้แม่ทีหนึ่งลูก ขอบคุณครับแล้วพ่อด้วยครับมา
ครับ
ไหว้ครับเดี๋ยวป้าย่าลงคลิปแล้ว
ไม่ขี้เล่นน้องอาม
มือไหว้ด้วยโอ้เก่งมากลูกเยี่ยม
ค่ะ
บ๊ายบาย เอฟ ซี เอ่อ ครับ